Give it to me like... วัดีค่ะวันนี้อยู่กับเอิญนะคะรถสวยย่านมีนบุรีวันนี้เอิญจะมารีวิวตัวรถนะคะเป็นตัวนิสสันอะเมล่า1.2ตัว e ปี P 16นะคะเลขไม่์คันนี้เพียง62,000กิโลเมตรเท่านั้นนะคะบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาตัวรถไว้ใช้งานต้องแนะนําเป็นคันนี้เลย <S <S บอดี้โครงสร้างสวยเดิมที่สําคัญประหยัดน้ํามันนะคะ <S <S ตัวรถคันนี้นะคะราคาตั้งขายที่325,000บาทนะคะแต่ลูกค้าที่ดูจาก y YouTube เอิญนะคะเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะเอาตัวรถนะคะคันนี้ไป เลยนะคะพร้อมกับส่วนลดนะคะให้กับลูกค้าอีก1,000 0บาทใครที่หารถไว้ใช้งานเน้นใช้งานจริงๆนะคะแล้วก็มีวารันตีให้กับลูกค้าดูแลหลังการขายอีก90วันต้องแนะนํานะคะเป็นคันนี้เลยก่อนรับชมคลิปนี้นะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเดี๋ยวพาไปชมตัวรถของคันนี้รอบคันกันเลยค่ะ ำหรับตัวรถคันนี้มาพร้อมทะเบียน5กไก่ต่อเต่า3732ไปกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะคะตัวรถคันนี้เอิญเคยทารีวิวไว้แล้ว1ครั้งนะคะแต่ว่าครั้งนี้เอามาเป็นสดลดให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะราคา325,000บาทนะคะเอิญไม่ขายเอาไปเลยนะคะ315,000บาทตัวรถคันนี้สวยเดิมสีดํานะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์นี่ ตัวไฟนะคะของตัวรถคันนี้นะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะมาพร้อมกระจังด้านหน้านะคะที่จะได้เป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้มีโลโก้ของตัวนิสสันนะคะอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยด้านล่างของตัวรถนะคะมีในส่วนของตัวไฟเ mm hmm. ดย์ทมมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยกันชนด้านหน้านะคะมีรังผึ้งนะคะให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันถัดมาเลยนี่ตัวรถคันนี้มาพร้อมล้อแม็กนะคะที่จะได้ที่แต่งมาให้จากเจ้าของคนเดิมแม็กคือสวยมาก แม็กโครเมียมนะคะตัดกระแสงได้ดีเวลาขับนะคะตัวรถคันนี้ได้หัวน็อตสี่รูนะคะพร้อมกับตัวล้อมแม็กสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะด้านบนตัวรถนะคะที่แก้มก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะที่แก้มตัวรถเรียบร้อยเช่นเดียวกันนี่กระจกนะคะมาพร้อมโลโก,โก้ของตัวิสันนะคะให้คุาได้มั่นใจนะคะว่ารถที่ได้เข้ามาเป็นรถคัตเกตเอไม่มีชนหนักมาแน่นอนนี ต่อภาษีมาให้กับผู้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะเรื่องภาษีพรบเอืนก็ดูแลให้กับผู้ลูกค้าเช่นเดียวกันมาพร้อมด้านคิ้วตัวรถที่ติดตั้งมาให้นะคะของอเมล่าก็ติดมาให้เรียบร้อยเลยนี่คิ้วนะคะคิ้วกันศาสร์แล้วก็มาพร้อมกับฟิล์มที่ติดมาให้รอบคันแบบนี้เลยด้านท้ายตัวรถมีตัวไล่ท้ามาให้เรียบร้อยนะคะพื้นที่ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะก็บอกเลย รูปร่างสวยดูดีสเกิร์ตหลังสเกิร์ตข้างติดตั้งมาให้ครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กที่แต่งมาให้ทั้ง4เส้นนะคะด้านท้ายนะคะมีในส่วนของตัว เซนเซอร์ S S นะคะช่วยในการถอยทั้งหมด3จุดของตัวรถแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ของตัวเมล่านะคะมีกล้องบันทึกด้านหลังให้กับผู้ลูกค้าด้วยสปอยเลอร์หลังนะคะติดให้เรียบร้อยพร้อมไฟเบรกดนที่3ก็ติดให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันคันนี้เป็นตัวสปอร t ต e ทคนะคะ1.2ตัว e สปอร์ตเทคนะคะนี<ๆ>่<ๆ>เปิดจากรีโมทได้เลยพื้นที่ด้านหลังของตัวรถนะคะถือว่ากว้างเลยนะ สำหรับค่ายนิสันคันนี้นะคะพื้นที่ด้านหลังถือว่ากว้างมากๆใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ3ใบใหญ่ๆได้เลยจุดใจเลยนะคะในการขนของขนสัมภาระมาพร้อมโครงสร้างนะคะเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยโครงสร้างของตัวรถนะคะนี่หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลยนะสลักนะคะว่าตัวนิสันนะคะอยู่ตรงนี้ด้วยฝากระโปรงด้านหลังเดิมๆแ,แบบนี้เลยนะคะโครงสร้างเม็ดอาร์ครูกลมๆแบบนี้เลย สวยจริงใครที่หายอยู่นะคะก็แนะนําเลยนะคะคันนี้สวยเดิมถูกใจรีบจัดรีบจองนะคะบอกเลยว่าสวยจริงนะอ่ะเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูกันด้านล่างตัวรถนะคะมาพร้อมกับตัวยางอะไหล่นะคะเดี๋ยวในส่วนของตัวเครื่องมือแม่แรงเอินจะจัดเตรียมไว้ให้นะคะนี่โครงสร้างเม็ดอาร์คด้านหลังนะคะเดิมๆเ,เลยตัวซีนทังมะพร้าวทุกจุดก็ยังอยู่ครบแบบนี้ mm. เช่นเดียวกันทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะคะสวยเดิม mm. จริงๆใครที่ กำลังมองหาเน้นใช้งานราคาถูกผ่อนสบายสบายต้องแนะนำเลยคันนี้ผ่อนเพียง6,000นบาทเท่านั้นนะคะค่านว่ในการผ่อนเริ่มต้นที่ฟรีดาวผ่อน6 0 0ันรายได้หมื่นสองซื้อคนเดียวได้นะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็สามารถออกได้เช่นเดียวกันมาปรึกษาเคปกันก่อนได้นะคะนี่รอบคันนะคะสภาพสวยๆแบบนี้เลยสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขานี ราคาเบาๆเลยนะคันนี u, allemaal, master, ้เดี ujemy, ๋ยวาพาลูกค้าไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเปิดภายในมานะคะก็จะเจอในส่วนตัวออปชั่นภายในรถนะคะมีเซ็นเตอร์ล็อกรถปลดล็อกมาให้เรียบร้อยนะคะกระจกเป็นออโต้ฝั่งของคนขับนั่นเองภายในตัวรถนะคะมาพร้อมกับตัวนี้เลยกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเรนกระจกควบคุมการใช้งานนะคะเป็นตัวรีโมทนั่นเอง นี่ไม่ว่าจะเป็นตัวถุงลมนิราภัย a i r ์แบก็ติดตั้งมาให้คู่หน้าเลยนะคะถุงลมติดตั้งให้ทั้งฝั่งคนขับและคนนั่งเลยพวงมลาลัยเป็นพาวเวอร์นะคะมาพร้อมโลโก้ n i สสันอยู่ตรงกลางแบบนี้นี่เดี๋ยวลองมาสตาร์ทรถให้ดูกันใครที่ชอบวิสัยทัศน์ของตัว n i สสันนะคะก็ถือว่าแนะนําเลยนะคะคันนี้นี่หน้าปัดตัวรถนะคะเป็นแบบดิจิตอลเรียบร้อยอันนี้คือสตาร์ทแล้วนะ เลขไม้เพียง6 2 9 9 0กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะหน้าปัดเป็นดิจิตอลเรียบร้อยเลยตัวรถนะคะมาพร้อมกับตัวนี้นะคะ แอร์นะคะ2จุดเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะพร้อมกับตัวจอเป็นจอทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันตัวแอร์เป็นแอร์แมนนวลนะคะมีปุ่มไล่ฟ้ามาให้เรียบร้อยมาพร้อมกับตัวเกียร์นะคะที่ได้เป็นเกียร์โตนะคะมีที่วางแก้วน้ำมาให้2ฝั่งของตัวรถเลยที่เขียบุรีนะคะด้านข้างตัวรถก็มีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันตัวเบาะของคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดํานะคะนี่ บอ่อผ้าสีดํามไม่ช้ําเลยนะพื้นที่ด้านหลังนะคะถือว่าไม่ช้าเลยไม่ค่อยแบบว่ามีคนได้นั่งแน่นอนเพราะว่าตัวบอ่อนี่คือยังใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะตัวรถเป็นรถปี16นะคันนี้ได้รถปี16มีช่องเก็บของให้คู่มืออยู่ครบเลยนะคะมาพร้อมกับตัวนี้เลยที่วางนะคะโทรศัพท์ให้กับลูกค้ามาพร้อมเพดานด้านบนนี่ตัวนี้นะคะมีไฟด้านบนมาให้แล้วก็กระจกนะคะฝั่งของคนขับและก็ ฝ่งคนนั่งจะยังไม่มีนะเพะนะด้านบนนะคะไม่มียังหนักขลาดใดๆนะคะนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยได้จอนะคะเป็นแบบ Android ด้วยจอ Android นะคะสามารถที่จะฟัง YouTube ได้เลยนะคะคันนี้มีทั้ง YouTube นะคะแล้วก็นี่ เราสามารถเข้าในส่วงต,งตงัวเมลได้เลยนะแล้วก็มีวิสทิวนะคะแล้วก็ AUX นะคะบูทูธก็เชื่อมได้ทิศทางน,นะคะก็มีให้กับลูกค้าเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะคะ Google Map นั่นเองใครที่มองหารถนะคะสเปคแบบว่าครบเครื่องครบคันเน้นใช้งานราคาดีนะคะก็แนะนำเลยนี่ ให้ดูราคาอีกทีหนึ่งคันนี้ราคา3า5 0 0 0บาทนะคะถ้าเกิดลูกค้าดูมาจาก y o u t u b e นะคะช่องของเอิญนะคะเอาไปเลย315,000บาทพร้อมกับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะคะคันนี้สวยเดิมเบนซินล้วนสีดำปี16นะคะสวยเดิมนะคะลูกค้าขานี่ต้องบอกเลยนะคะว่าให้ราคานี้ไปแล้วงวดต่ออีกนะคะเพราะว่าไม่ลงแล้วนะ คันนี้ก็คือให้เต็มลิมิตไปเลยนะคะขอคนเน้นใช้งานจริงๆนะคะเอาไปเลยนะคะส่วนลด10,000บาทฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนให้อีกนะคะฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนเลยอยู่ต่างจังหวัดออกได้นะคะใครที่อยากจะเข้ามาดูตัวรถจริงมาเทสขับนะคะเปิดทุกวันเลยนะคะอยู่ที่เซรีไทย64โทรนัดหมายกับเอิร์นได้นะคะผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะนี่เดี๋ยวพาลูกค้าไปดูห้องเครื่องของคันนี้กันบ้างเดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องยนต์กันเลย พาลูกค้านะคะมาดูสําหรับห้องเครื่องยนต์ของคันนี้กันเลยนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์นิสสันนะคะ1.2เครื่องพันสองนั่นเองประหยัดน้ามันแน่นอนตัวเครื่องของคันนี้เป็นเครื่องเดิมของปี16เลยนะคะหัวน็อตไม่มีรอยไขยไม่มีรอยถอดแบบนี้เลยมาเต้นสีจากโรงงานก็อยู่ครบนะคะเลขเทตของตัวรถก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันหัวน็อตนะคะฝากระโปรงนะคะไม่มีหายไม่มีรั่วไม่มีขยับนะคะพร้อมกับตัวเม็ดอาร์ครงสร้างที่อยู่ครบแบบนี้เลยนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขา มีโครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์คของตัวครานนะคะก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยสภาพสวยจริงใครที่หาสเปครถไว้ใช้งานแนะนําเลยนะคะคันนี้ได้แบตเตอรี่นะคะเป็นของ panasonic เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยแบตเตอรี่แบบแท้งนั่นเองสวยเดิมจริง สำหรับลูกค้าท่านใดน,นะคะที่กำลังสนใจออกรถนิสสันอ m เมร่คันนี้อยู่นะคะราคาตั้งขายที่325,000บาทนะคะเอาส่วนลดไปเลย1,000 10, 0บาทพร้อมกับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนให้เฉพาะคันนี้รุ่นนี้ที่รีวิวเท่านั้นเฉนพาะทะเบียน5กไก่ต่อเต่า 3J32 นะคะคันนี้เท่านั้นนะส่วนลดนะคะลดให้ขนาดนี้แล้วรีบติดต่อหาเอิรนได้เลยผ่อนคันนี้เพียงห0 0 0บาทเท่านั้นนะคะเริ่มต้นที่ฟรีดาวได้เลยนะ เน้นใช้งานจริงๆนะคะพื้นที่ด้านในกว้างขวางมากๆสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะแคปบหน้าจอโทรมาสอบถามเอินได้นะคะหรือทักไลน์มาสอบถามเอินได้ผ่านเบอร์โทร0971693884ได้เลยแอดไลน์เมอร์ดี้ได้เลยนะคะคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดตามให้ด้วยนะเดี๋ยวพามาชมตัวรถคันถัดไปให้กับคุณลูกค้าได้ชมอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ